มีไลน์ไหมเดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลข้อมูลให้ อ๋อ ครับ
นะครับ ก็ที่จะต้องมายอมรับใน ในเหตุตรงนี้นะครับ ก็คือผมก็ไม่ได้ว่ามีที่มีเหตุที่ว่าจะหนีไปไหนครับก็คือผมก็ต้องมายอมรับครับ
แล้วเราได้คุยกับทางผู้เสียหายบ้างยังว่าเราจะยินดีอะไรยังไงบ้าง
ก็ ก็ได้คุยครับแต่ แต่ก็แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะตอบยังไงครับก็ต้องรอดูอีกทีครับ
ส่วนค่าเสียหายที่เขาบอกเนี่ยมูลค่าประมาณสามแสนเนี่ย เราจะดูแลยังไงบ้าง
ก็คือเราก็จะยอมชดใช้นะครับ ก็คือก็ต้องคุยกับทางผู้เสียหายอีกทีนึงว่าเขาจะ ให้ชดใช้ยังไง แต่ถ้าทางผมก็คือจะขอชดใช้เป็นรายเดือนได้ไหม
อืม
แบบเป็นเป็นงวดงวดไปครับ
คุณว่า แล้วที่วันนั้นไม่มาเพราะอะไร
ก็คือปัญหาติดปัญหาเรื่องเงินนะครับ
จะมาฟ้อง
ครับ ครับ เงินมันมีไม่พร้อมเลย
ก็ยินดี
ครับ
รับผิดชอบ
ครับ
อยากบอกสังคมยังไงบ้าง
ก็คือผมก็ไม่ใช่ว่าที่ตั้งใจที่จะหนีนะครับก็คือมันบางทีมันมีเรื่องเหตุการณ์จำเป็นครับบางทีมันคิดอะไรไม่ออก
ยินดีรับผิดชอบครับ
ครับครับ
ถ้าเกิดว่าเราทำเรากล้าทำกล้ารับ
ครับ
เป็นการตอบปัญหาสังคม
ครับ
น้องมาวันนี้ก็ถือว่าทุกคนเนี่ยอย่างพี่การันตีบอกว่าบอกกับหลายๆหน่วยงานบอกว่าน้องจะเข้ามาน้องจะเข้ามาแต่ด้วยปัญหาอะไรของน้องอะไรก็แล้วแต่
ผมก็ตั้งใจมากนะครับคือผมก็ไม่ใช่ว่าเออ
นะครับ
คิดจะหนีคิดอะไรก็คือว่า เราทำผิดก็ยอมรับผิดเรื่องก็คือผมก็ไม่อยากให้แม่เสียใจ
โอเค
แต่งเครื่องแบบคล้ายทหารเป็นคนเดียวกันไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เราเป็นคนเดียวกันไหม
ครับ
คนเดียวกันเนาะ
ครับ
โอเค อืม เอาละ วันนี้ก็เดินทางมาพบสวนนะ ไม่มีใครจับกุมอะไรนะเพราะว่าคดีนี้ยังไม่มีการออกหมายจับนะ
ครับ
เรามาพบสวนด้วยตัวเองเนาะ
ครับ
วันนี้มาไหมมีที่ปรึกษาไหม
ครับ
วันนี้มีที่ปรึกษาอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ครับ
โอ้เก่งอ่ะโอเค แล้ว ถามเลย ไหนเล่าให้ฟังนี้มันมันเป็นยังไง ก็จริงว่าเพราะอะไรเหตุผลอะไรคนยังไง
เรื่องเรื่องนึงครับ
ครับ
ผมไม่พอครับ
เหตุผลอย่างเดียวคือ มีเงินไม่พอ
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าตั้งใจจะหนีครับ ผมคิดเลยไม่ออกที่
กลับไปตั้งหลักเลย
ผมก็กลัวแบบเออทางพ่อเขาจะนั่นเลยตามเลยผมก็เครียดเหมือนกัน
คุณยาย เตือนภัยในเรื่องนี้หน่อยครับให้กับสังคมสำหรับผู้หญิงแล้วก็ ใน ทั่วๆไปเนี่ยจะเตือนภัยเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
อันบอกทุกคนทุกคนไปได้ขัน ขันไผมีลูกมีเต้าเพื่อนมีลูกสาว อันมี สอบผู้เบา มาขอมาแต่งงานนี่ตรงเมืองไปตรงเมืองไปโดนโดนทุกคนเจ้าจีเป้าให้ ลูกสาวแต่งงานง่าย คนผู้ชายผู้ชายดีคนดีมีคนบ่ดีมี คนซัวมีคนบ่คนบ่ซัวมี
อืม อืม
คนที่ถือต้มแบบผมนี่
ครับแต่ถ้าเขาจะมาขอคืนดีมาง้อมางอนหรือเอาผู้ใหญ่มาทาบมาทามอีกรอบหนึ่งทั้งคุณตาคุณยายจะว่ายังไงครับ
บ่เอาบ่รับ
บ่เอาบ่คือบ่บ่ยอมหรอกครับ
บ่บ่ยอม
บ่ยอมบ่คือห่อยขึ้น
คนที่นี่บ่เอา
ยอมที่ถือ
อืม
ไม่หน่อยกิน
คัน คันมันสิขึ้นมามันสิต้มอีกคือเก่า
อืม
บ่เอาบ่เอาบ่บ่ให้ขึ้นมาหรอก เลิกกันแล้วเลิกไปเลย
อืม ครับที่เชื่อใจเขาเนี่ยเพราะยังไงครับทั้งคุณพ่อคุณแม่เองหรือลูก
เออ
ที่เชื่อใจไอ้เจ้า
เชื่อใจว่าอันเขามาทำความดีนำนี่ล่ะ
ก็มักหักกันนี่
เขามา
อืม
ล่ะ
หักกันกับลูกสาวนี่ล่ะก็ก็ว่าเขาสิว่าเขาจะเป็นคนดีเนาะ
ว่าแต่ เขาสิคนดีเนาะ
อืม
เออ
ว่าแต่สิธรรมดา
เนี่ยการแต่งงานเดิมแรกมันมักซอยการซอยงานไปที่นี่ก็ว่าสิคนดีก็ว่าสิบ่หนีบ่ยังไปเนาะ
มัน
อืม
ถึงถึงมือถึงมืองานเดี๋ยวตอนเช้า
จนปีหนึ่งแล้ว
ตอนเช้าสิเป็นมืองานเป็นมือแต่งผลหนีไปหันลักหนีไปขึ้น
มันจะค่อย
อืม
ปีหนึ่งเนี่ยมันหนีไป
นั่นน่ะโอ้ยมันจะกินมันต้มกันก็คักด้วยนี่ว่า
อืม
แขกก็มาหลายกระเวทมากเลยจัดให้มันยาวๆไปให้มันแล้วไปได้สิ้นผูกคอต่อแขนกันแห่บ่าวแห่ซักแห่บ่าวแห่แห่บ่าวปลอมไป
อืม
แห่เจ้าสาว
แม่เจ้าสาว
แห่เจ้าสาว
แม่จะบ้าไหนจะบ้าบ่มา
จะบ่าวว่าแห่เจ้าสาวต่อไปให้มันอันเจ้าวิธีไปหน้าเฮ็ดวิธีไป
แห่กันเอง
แห่กันเอง
ครับครับ อันนี้คุณคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรนะครับ
รุ่งศรีครับ
ลุงศรี
เออ
อ่าคุณป้าคุณป้าอะไรนะ
ป้าบุญโทม
ป้าบุญธมครับครับขอบคุณมากครับผมครับผม
ครับครับครับ
สิบสองไร่เป็นนานาปีเนาะ
หน้าปีเออ
ข้าวเป็นไงราคาดีไหม
โอ้เข้างามอยู่ปีปีเข้างามอยู่
อืม
เหลือมาก
เออ
อืมอืม
ปีออกมาทุกปีนะเข้างามอยู่
ครับครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับครับครับ
ครับครับ
ตกลงค่าเสียหายกันนะครับก็ตกลงค่าเสียหายกัน
อืม อืม ตกลงคือเขาชดใช้เป็นยังไง
ก็เขาเขายอมรับเขายอมรับว่าเขาจะชดใช้แต่ว่า
อืม
ทางเราก็ไม่มั่นใจ
อืม
ครับ
เราได้ เอ่อทำบันทึกหรือตกลงลายเซ็นร่วมกันอะไรกันไหม
ก็มีมีมีลงบันทึกประจำวันไว้ครับ
ในในวันนี้อีกครั้งหนึ่งว่า
อ่าว่าเขาจะ ชดใช้ค่าเสียหาย คือรับผิดชอบค่าเสียหาย
เป็นยังไงเป็นราย
เป็นเป็นรายเดือนผ่อนจ่ายรายเดือน
รายเดือนเดือนละ
เดือนละน่าจะหกหมื่นหกหมื่นกว่าบาทหกหมื่นกว่าบาท
อืม
ครับ
เลยเสร็จแล้วก็จะมีการขึ้นศาลอะไรกันยังไงไหมวันนี้
ก็ก็เดี๋ยวรอต้องต้องรอดูตอนต่อไปครับรอดูอ่า
อืม
อนาคตอีกทีหนึ่ง
แล้วทางตำรวจนี่พอเสร็จ เอ่อเขาตกลงเซ็นเรียบร้อยทางตำรวจก็ว่ายังไงต่อ
ก็อันนี้อันนี้ผมผมกลับก่อนเพราะผมต้องรีบไปทำงานต่อ
อ๋อ
ครับผม ก็ก็คือไม่ได้ไม่ได้อยู่ยาว
อืมแต่น้องน้องน้ำทิพย์ก็ไม่ได้ไปด้วยเนาะ
ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป
ทำงาน
ใช่ครับ
จ้ะ ไอ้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 น้องไอ้น้องนี่เป็น เป็นหลาน
ใช่ครับเป็นไร
ขอทำไอ้มอบฉันทะแทน
ใช่ครับ
อืม ไอ้ขออนุญาตชื่อชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อธีรพัฒน์ครับธีรพัฒน์
ธีรพัฒน์
ครับ
เนาะอืม อืมพอพอเสร็จแล้ว ตำรวจนัดหมายยังไงต่อไหมครับวันนี้
ก็ยังยังไม่มีครับยังไม่มียังไม่มีนัดหมายต่อ
ตกลงจ่ายกันเดือนละเอ่อเท่าไหร่นะ
หกหมื่นกว่าบาท
หกหมื่นเริ่มเริ่ม
เป็นเวลากี่เดือนคะ หกหมื่นให้ระยะเวลาเขาไหม
เริ่มเดือน
ยัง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 ไม่ได้กำหนดระยะเวลาครับก็คือ
ว่า
อืม
จนกว่าจะหมดหนี้สินนะครับ
แล้วแล้วนัดกันอีกเมื่อไหร่พอพอทราบไหม
อืม
ยังยังครับยังยังไม่ได้นัดอีกเลยครับ
หมอแต่มีเอกสารเป็นหลักฐานเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ได้แจ้งข้อหาอะไรเขาไหม หรือว่าไม่ได้แจ้ง
เราเราก็แจ้งไปแล้วครับตามข่าวที่ออกไป
อืมค่ะ